เราก็ สวัสดีครับ ไปดูเก็บพุทรา
อืมอืม
โหเนี่ยต้นมัน
แตกมาเนี่ย เอานี่ลูกนี้ไปเก็บเอาเนี่ยลูกนี้เห็นไหมไปถ่ายรูปไปไปปอกเอาเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออเอาปอกถุงออกก่อนเลย
เนี่ยนะ
เออถุงเออ เนี่ย นี่เป็นอะไรดูสิ ถุงมาเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาถุงมาเดี๋ยวป๋าจะไปห่อต่อ มีลูกเดียว
นี่นี่พุทราหรือแอปเปิลเนี่ย
ก็ใช่ที่ลองดูว่าไปว่าไป
โอ้โห นี่เลยครับต้นพุทรา
เนี่ย วันนี้มีลูกเดียวก่อน
ลูก
ถ้ายิงอีกสักสองเดือน เนี่ย
วันนี้ฟุกฟุกได้มีลูกเดียว อีกสองเดือนนะฮะ
สองเดือนสองเดือน มาเลย
ไม่ พุทราหรือแอปเปิลเนี่ย
เขาเรียกพุทรานมสดพุทราแอปเปิ้ลเขาเรียกอะไรนะ
อื้อหือ
แต่จะเรียก
ดู
แอปเปิ้ลเขียว
หวานมากครับ ดูครับ